Part ที่ 1 หลังได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส หลังจากที่กัมพูชาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในพ.ศ. 2496 ในตอนนั้นสมเด็จนโรดมสีหนุทรงเป็นกษัตริย์และผู้นำของชาติ โดยพระองค์วางแนวทางสร้างชาติขึ้นมาว่าในช่วงเวลาของสงครามเย็นกัมพูชาจะวางตัวเป็นกลางแล้วกอบโกยผลประโยชน์จากทั้งสองฝ่ายทั้งจากสหรัฐและสหภาพโซเวียตซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆเพราะมันทำให้กัมพูชาได้รับทั้งเงินทุนการค้าและยังมีผู้เชี่ยวชาญหลายแขนงมาช่วยกันพัฒนาประเทศต่อมาในพ.ศ. 2498 พระองค์ทรงสละราชบัลลังก์ให้พระบิดาแล้วลงแข่งขันเลือกตั้งจนได้เป็นนายกรัฐมนตรีจากนั้นก็ทรงดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจหลายอย่างซึ่งก็มีทั้งแผนระยะสั้นและระยะยาว Part ที่ 2 ช่วงพัฒนาประเทศ ภายใต้นโยบายของรัฐบาลสมเด็จนโรดมสีหนุบอกได้เลยว่ากัมพูชาพัฒนาเร็วและเติบโตมากด้วยความที่วางตัวเป็นกลางในสงครามเย็นจึงทำให้กัมพูชากอบโกยผลประโยชน์ได้มหาศาลโดยเราจะขอยกตัวอย่างคร่าวๆดังนี้ฝรั่งเศสช่วยวางโครงสร้างด้านการศึกษาระบบสาธารณสุขและระบบราชการโดยให้ทั้งเงินทุนและส่งบุคลากรจำนวนมากมาช่วยจีนสนับสนุนการตั้งโรงงานและอุปกรณ์การผลิตโดยมีการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีให้หลายอย่างแล้วโรงงานบางแห่งจีนยังมาร่วมลงทุนอีกด้วยถัดมาเป็นยูโกสลาเวียที่เข้ามาช่วยสร้างเขื่อนพลังน้ำคีรีรม1ทำให้กัมพูชามีเสถียรภาพด้านพลังงานมากขึ้นส่วนสหรัฐก็เข้ามาสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานหลายอย่างอย่างเช่นการสร้างถนนสะพานและท่าเรือและทางด้านของสหภาพโซเวียตก็ให้การสนับสนุนเทคโนโลยีบางส่วนและอาจมีการขายอาวุธให้เพื่อใช้ในการป้องกันตัวเองแล้วถ้าหากถามว่าอะไรที่ทำให้ต่างชาติต้องเข้ามาช่วยเหลือกัมพูชามากขนาดนี้คำตอบก็คือพวกเขาแข่งกันจีบกัมพูชาให้เข้ามาเป็นพวกของตัวเองให้ได้เนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งของกัมพูชาถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจในช่วงเวลานั้นส่วนผลประโยชน์ที่กัมพูชาได้รับมาเป็นรูปเป็นร่างก็ไล่ตั้งแต่การมีโรงงานของรัฐ 28 แห่งโรงงานรัฐวิสาหกิจ 29 แห่งและมีโรงงานขนาดเล็กของผู้ประกอบการรายย่อยอีกเป็นจำนวนนับพันแห่งซึ่งก็มีตั้งแต่โรงงานแปรรูปข้าวโรงงานสิ่งทอโรงงานผลิตน้ำมันพืชโรงงานน้ำตาลและโรงงานวัสดุก่อสร้างและเมื่อรวมเข้ากับโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภคที่ดีขึ้นจึงทำให้ชาวต่างชาติสนใจมาลงทุนในกัมพูชามากขึ้นกว่าเดิมและเท่านั้นยังไม่พอมันทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนสามารถส่งออกสินค้าได้มากกว่าเดิมหลายเท่าทำให้มีเม็ดเงินไหลเข้ากัมพูชามากขึ้นประชาชนก็อยู่ดีกินดีขึ้นเช่นกันถึงขนาดที่ว่าในพ.ศ. 2503 กัมพูชามี GDP per capita หรือรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีอยู่ที่ 3,745 บาท แต่ในขณะนั้นของไทยอยู่ที่ 3,381 บาท หรือพูดง่ายๆว่าจังหวะนั้นกัมพูชารวยกว่าไทย แต่คำว่ารวยนี้ก็มีอยู่แค่ปีเดียว เพราะหลังจากนั้นเป็นต้นมา GDP per capita ของไทยก็ไม่เคยต่ำกว่ากัมพูชาอีกเลย โดยจะสูงกว่า 25-45% ขึ้นไป แต่ถึงอย่างไรก็ตาม กัมพูชาก็ยังถือว่าเป็นประเทศที่เติบโตเร็ว และในสายตาของต่างชาติ กัมพูชาคือดาวรุ่งที่น่าจับตามอง น่าเข้ามาลงทุน และมีศักยภาพที่จะพัฒนาไปได้อีกไกล ถึงขนาดที่ขนานนามกันว่า กัมพูชาคือไข่มุกแห่งเอเชีย ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน GDP per capita ของไทยพ.ศ. 2567 ก็อยู่ที่ประมาณ 237,500 บาท ส่วนกัมพูชาอยู่ที่ 85,000 บาท ต่างกันถึง 2.79 เท่า แต่คำถามก็คือ อะไรที่ทำให้อดีตไข่มุกแห่งเอเชียนี้ตกต่ำอย่างน่าใจหาย พลิกชีวิตจากประเทศที่กำลังเติบโต มาเป็นประเทศที่มีปัญหาอยู่มากมายเต็มไปหมด part ที่ 3 ตกต่ำทีละขั้น ในช่วงพ.ศ. 2508 ถึงพ.ศ. 2535 เป็นช่วงเวลาที่ไข่มุกแห่งเอเชียเริ่มดำดิ่งสู่ความมืดมิด พลิกจากประเทศที่เป็นดาวรุ่งสู่ดาวร่วง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่ตกต่ำลงไปตามลำดับ เหมือนตกบันไดทีละขั้น ซึ่งเราจะขออธิบายเป็นภาพรวมดังนี้ ความตกต่ำขั้นที่ 1 การทิ้งระเบิดของสหรัฐ และการรัฐประหารลอนนอน ตั้งแต่พ.ศ. 2508 เป็นต้นมา สงครามเวียดนามได้ขยายตัวเข้าสู่กัมพูชา โดยกองทัพเวียดนามเหนือและเวียดกง ได้ใช้พื้นที่ชายแดนตะวันออกของกัมพูชาเป็นฐานพักกำลัง และใช้เป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธ ซึ่งมันทำให้สหรัฐมองว่ากัมพูชาเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติการในเวียดนามใต้ สหรัฐจึงทิ้งระเบิดจำนวนมากใส่ชายแดนกัมพูชา และลามไปถึงพื้นที่ชนบทส่วนอื่นด้วยต่อมาในเดือนมีนาคม พ.ศ. 2513 นายพลลอนนอนทำรัฐประหาร แล้วปลดสมเด็จนโรดมสีหนุออกจากตำแหน่ง จากนั้นก็ขึ้นเป็นผู้นำเอง ซึ่งภายใต้รัฐบาลของลอนนอนนี้ เขาเลือกอยู่ฝ่ายสหรัฐอย่างชัดเจน จนถูกมองว่าเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของสหรัฐด้วยซ้ำไป และเท่านั้นยังไม่พอ เขาได้เปลี่ยนชื่อประเทศเป็นสาธารณรัฐเขมรอีกด้วยแต่ทว่าในอีกด้านหนึ่ง ผู้คนที่ยังภักดีต่อสมเด็จนโรดม ก็หันไปจับมือกับกองกำลังเขมรแดงของพลพต ทั้งสองฝ่ายนี้ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงมาก จนกลายเป็นสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ และแน่นอนว่าสงครามกลางเมืองมันทำให้บ้านเมืองเสียหาย เศรษฐกิจถูกทำลาย ทำมาหากินไม่ได้ จนทำให้ชาวบ้านหลายแสนคน โกรธแค้นนายพลลอนนอนเป็นอย่างมาก แล้วพากันไปเข้าร่วมกลุ่มเขมรแดง ความตกต่ำขั้นที่ 2 เขมรแดงยึดอำนาจ ในวันที่ 17 เมษายน พ.ศ. 2518 กองกำลังเขมรแดงภายใต้การนำของพลพตสามารถบุกยึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จและประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นกัมพูชาประชาธิปไตยจากนั้นพลพตก็สั่งอพยพประชาชนทั้งหมดออกจากเมืองไปอยู่ชนบทโดยอ้างว่าจะสร้างสังคมเกษตรกรรมบริสุทธิ์อีกทั้งยังมีการยกเลิกการใช้เงินตรายกเลิกตลาดและธุรกิจเอกชนทั้งหมดพวกเขาสั่งปิดประเทศและห้ามไม่ให้ใครติดต่อกับชาวต่างชาติแต่สิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดก็คือพลพตมองว่าคนที่มีความรู้คือภัยต่ออำนาจเขาจึงสั่งกวาดล้างปัญญาชนทั่วประเทศเป็นจำนวน 1,700,000 ถึง 2 ล้านคนจากประชากรที่มีอยู่ทั้งหมด 8 ล้านคนไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนักศึกษาครูแพทย์พระสงฆ์วิศวกรนักการเมืองหรือแม้แต่คนธรรมดาที่ใส่แว่นก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นนักศึกษาและถูกกำจัดไป ความตกต่ำขั้นที่ 3 เขมรแดงล่มสลายและการมาของฮุนเซน ในเดือนมกราคม พ.ศ. 2522 กองกำลังเวียดนามบุกเข้าสู่กัมพูชาและโค่นล้มรัฐบาลเขมรแดงได้สำเร็จจนทำให้พลพตและพรรคพวกหนีเข้าป่าและไปตั้งฐานตามชายแดนตะวันตกซึ่งรัฐบาลใหม่ของกัมพูชาภายใต้การสนับสนุนของเวียดนามก็มีการเปลี่ยนชื่อประเทศใหม่อีกครั้งเป็นสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาโดยในช่วงแรกนี้ฮุนเซนเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศจากนั้นจึงได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีในพ.ศ. 2528 ซึ่งมาถึงจุดนี้ต่อให้เขมรแดงเสียกรุงพนมเปญไปแต่สงครามก็ยังไม่จบเพราะกองกำลังเขมรแดงรวมตัวกับฝ่ายต่อต้านอื่นๆอย่างเช่นกองกำลังนิยมเจ้าที่นำโดยสมเด็จนโรดมรณฤทธิ์และอีกกลุ่มก็คือเขมรเสรีพวกเขาร่วมมือกันต่อสู้กับรัฐบาลใหม่โดยใช้พื้นที่ชายแดนประเทศไทยเป็นฐานพักและใช้เป็นเส้นทางลำเลียงอาวุธนั่นจึงทำให้กัมพูชายังคงมีการรบกันอย่างต่อเนื่องตั้งแต่พ.ศ. 2522 ลากยาวไปจนถึงพ.ศ. 2532 ทำให้หลายจังหวัดในกัมพูชาเต็มไปด้วยการปะทะกันที่รุนแรงมีทุ่นระเบิดฝังอยู่ตามจุดต่างๆเป็นจำนวนมากประชาชนต้องหนีตายและอพยพไปมาอยู่ตลอดเวลาซึ่งภายใต้การปกครองของรัฐบาลฮุนเซนที่เริ่มมาตั้งแต่พ.ศ. 2528 บรรดาชาติตะวันตกและอาเซียนไม่ยอมรับรัฐบาลนี้เพราะมองว่าเป็นรัฐบาลหุ่นเชิดของเวียดนามจึงทำให้กัมพูชาถูกคว่ำบาตรทางการทูตและเศรษฐกิจการคว่ำบาตรนี้ทำให้พวกเขาขาดเงินทุนและทรัพยากรหลายอย่างสำหรับการขับเคลื่อนประเทศทำให้ในช่วงเวลานี้กัมพูชาจำเป็นต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากเวียดนามและประเทศคอมมิวนิสต์อย่างสหภาพโซเวียตแต่ความช่วยเหลือดังกล่าวก็ไม่เพียงพอที่จะฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดจากสงครามกลางเมืองและการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ได้ซึ่งจากความตกต่ำทั้ง3ขั้นที่กล่าวมาแน่นอนว่ามันทำให้กัมพูชาทั้งประเทศพังพินาศแบบไม่มีชิ้นดีระบบการศึกษาระบบสาธารณสุขที่ฝรั่งเศสเคยวางเอาไว้ก็ถูกทำลายโรงงานที่ชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนก็ถูกทำลายเกือบทั้งหมดโครงสร้างพื้นฐานอย่างถนนสะพานระบบขนส่งระบบสาธารณูปโภคและอะไรอีกมากมายหลายอย่างถ้าไม่ถูกทำลายก็ใช้งานไม่ได้ ส่วนบุคลากรที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศก็ไม่มีเหลืออยู่เลยเช่นกัน จะมีเหลืออยู่ก็เพียงแค่ชาวบ้านธรรมดาที่แทบจะไม่มีการศึกษา ไม่มีทักษะอาชีพ ไม่มีความสามารถไม่มีอะไรเลย และสิ่งที่เลวร้ายก็คือเคราะห์กรรมของกัมพูชายังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เพราะความตกต่ำขั้นที่ 4 ได้เคลือบคลานเข้ามาแล้ว ความตกต่ำขั้นที่ 4 ยุคสมัยของฮุนเซน หลังจากที่เขมรแดงล่มสลายไปแล้ว ไทยคือชาติแรกๆที่ให้ความช่วยเหลือกัมพูชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการร่วมมือกับสหประชาชาติ ช่วยกันทำให้เกิดการเลือกตั้งทั่วไปในกัมพูชา เมื่อพ.ศ. 2536 และไทยยังช่วยผลักดันกัมพูชาให้เป็นสมาชิกอาเซียนด้วย นั่นจึงทำให้กัมพูชาเริ่มเป็นที่ยอมรับของนานาชาติมากขึ้น เริ่มมีตัวตนในเวทีโลก ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2536 เป็นต้นมา ก็ถือได้ว่าเป็นยุคการปกครองของฮุนเซนอย่างแท้จริง แต่ทว่าสิ่งที่เขาทำไม่ใช่การฟื้นฟูสิ่งที่เสียหายไปแล้ว แต่มันคือการปกครองเพื่อหาประโยชน์เข้าตัวเอง จึงทำให้กัมพูชาเสื่อมถอยต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยสิ่งที่ฮุนเซนทำมาโดยตลอด ก็คือการครอบงำประชาชน ล้างสมองพวกเขาตั้งแต่เกิดเริ่มตั้งแต่ระบบการศึกษาที่สอนให้เด็กท่องจำเนื้อหาที่บิดเบือน ปลูกฝังเยาวชนให้เกลียดประเทศไทย เพื่อผลประโยชน์ของฮุนเซนเอง แล้วสร้างข่าวปลอมมาครอบหัวประชาชนอีกที ซึ่งผู้นำลักษณะนี้มักจะสร้างภาพว่าตัวเองคือฮีโร่ของชาติ ใช้กระแสความรักชาติเป็นตัวพยุงอำนาจ และสร้างความมั่งคั่งให้ตัวเองฝ่ายเดียว ส่วนทางด้านของประชาชนที่ถูกล้างสมองไปแล้ว ก็จะเชื่อในสิ่งที่ผู้นำบอกทุกอย่างพวกเขาเชื่อแบบบริสุทธิ์ใจโดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆ แต่ถ้าหากว่ามีใครที่เห็นต่างหรือต่อต้านรัฐบาลขึ้นมา คนพวกนี้ก็จะถูกกำจัดทิ้งไปทั้งหมด แล้วเมื่อเรามองดูในภาพรวม ทั้งระบบการศึกษา สาธารณสุข โครงสร้างพื้นฐาน หรืออะไรก็ตามที่เคยมีอยู่แล้ว ก็แทบจะไม่ถูกพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมเลย ส่วนที่เจริญจริงๆก็จะมีแค่กรุงพนมเปญกับโซนที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของทุนจีนสีเทาเท่านั้นซึ่งจะว่าไปแล้วสิ่งที่ฮุนเซนทำอยู่ก็แทบไม่แตกต่างอะไรจากแนวคิดของพลพตในอดีตเลย เพราะถ้าประชาชนมีความรู้และความเจริญ มันจะกลายเป็นภัยต่ออำนาจของฮุนเซน และสิ่งที่เรากล่าวมาทั้งหมดในคลิปนี้ มันคือสาเหตุที่ทำให้กัมพูชาตกต่ำจนแทบจะมองไม่ออกเลยว่า พวกเขาจะพลิกฟื้นกลับมาเป็นไข่มุกที่เปล่งประกายเหมือนในอดีตได้อย่างไรและต่อให้วันหนึ่งระบอบฮุนเซนถูกโค่นล้มไปได้ แต่มันก็ไม่มีอะไรการันตีได้ว่าขั้วอำนาจใหม่ที่ขึ้นมาแทนที่จะพากัมพูชาไปในทิศทางไหน จะนำพาไปสู่เส้นทางของความเจริญ หรืออาจจะนำไปสู่ความตกต่ำยิ่งกว่าเดิมก็เป็นได้